แม่ก็เว้าอยู่มาหยังดูเอ้ยอย่าให้อย่าฮ้องทำให้โอกาสน้องนิงนั่นก็คุยกันไปก่อนทิศหนึงบอก
โดย
หามือเก้ามือสิบมือก็แล้วแต่ลูกบ่ไล่ลูกสิกลับ
เว้าเท่านั้นบ่
บอก ลูกสิกลับบ่เป็นหยัง
อืม
โอ้
ก็บ่ได้ว่าให้น้องนิงลูกสิกลับ มันเมื่อ
อืม
อืม
ก็ได้ว่าน้องนิงเด้ออ้ายเมื่อก็ก็บ่ได้เว่ามีแต่ว่า เว้าแต่แม่ซื่อ
อืมอืม
โดย
นี่ก็เมื่อก่อนเด้อแม่ลูกกลับก่อนบัดผู้สาวนั่งขมุกบ่ได้เว้าได้ไหล
อื
โดยโดย
ก็แต่เมื่อกัน
ม
แม่กับผู้สาวก็ให้คือกัน
อ
โอ
ให้ไปหยัง
้
ืม
มันจะเป็นนี่ไดนะมาแบบ
มันคิดค่อยแบบ
คือค่อยว่าเพิ่นช่วยชีวิตไล่มาเพิ่นบ่เต็มใจกับน้องบ่ที่ใดคือว่าที่ใดจังให้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อ กับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางน้องนิงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อก่อนก็สาวบัวก็เข้ามาเนาะก็ได้สัมภาษณ์ทางอ่าแม่น้องนิง ก็มื้อนี้ก็เลยอ่าถือโอกาสเข้ามาหาทางน้องเพิ่นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เรื่องที่อ่า บ่เข้าใจกันแหละน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาถามจากปากน้องนิงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากทางอ้ายเพิ่นได้กลับไปแล้วอ่าทางอ้ายเพิ่นได้โทรมาบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องนิงพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนํกันเนาะโดย
สบายด
สบายดี
ีน้องหนิง
สบาย
สบายดี
กับแม่เนาะ
ดีน้องละ
ว่าสุขทุกคน
โดยโดย
โดย อืม
อืม
เป็นจังไดเด้เนาะเรื่องราวข่าวข่าวที่เกิดขึ้นเนาะก็อยากฟังจากปากน้องหนิงพี่น้องเลยเนาะ
ข่าวตามข่าวเพิ่นเนาะ
หลังจากทางอ้ายเพิ่นกลับเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเป็นได้ได้น้องล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาหา
บ่ได้โทรมาหา
อืม
แม่น
หลังจากเพิ่นกลับหันบ่
โดย
อืม
ก่อนที่เพิ่นจะมาเลยเพิ่นโทรมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่ได้โทรเพิ่นก็บ่ได้บอกมื้อเพิ่นสิมาก็
โอ้ มาเซอร์ไพรส์บ่เนาะหรือว่าแนวใด
อืม
ก็บ่รู้นำเพิ่นแหละ
ยันว่านัดกันเลยเนาะ
อืม
บ่ได้นัดกันบ่
บ่
โอ
เพิ่
้
อืม
นมาก็บ่ได้บอกหรอกเพิ่นมาหาก็เพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังหรอก
โอ้เดี๋ยวคือเห็นว่าในคลิปว่าหนุ่มไทยเพิ่นฮ้องไห้เนาะ
บ่ได้เว้าแนวใดก็ แม่น
แม่นอีหลีบ่ว่าสินะ
ก็แม่น
เพิ่นฮ้องไห้หยังนะน้องล่ะ
ก็บ่รู้นำเพิ่นแหละ
เออเพิ่นไห้อีหลีบ่
อืม
แม่น
เออ
เพิ่นบ่ได้เล่าให้น้องหนิงฟังบ่ว่าแนวนั้นแนวนี้ก็บ่ได้เล่า
บ่ เพิ่นบ่ได้เล่า
อืมอืมอืม
เพิ่นก็บ่ได้ปากเลยแม่อยู่ทางกลาง
โดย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  ก็คือว่าเนาะ
โอ้
หากตอนเมื่อน้องก็ได้ไปส่งเพิ่นอยู่บ่ขึ้นรถยัง
เออ
บ่ได้ส่ง
อยู่บ่
เพิ่นบ่ได้
บ่ได้ฮู้
อืม
บอกอีกบ่ว่าสิเมื่อนี่หยังนะ
ซ้ำบ่
บ่
บ่ได้ลาเจ้าเลยบ่
บ่ได้ลา
เออเบิ่งทางอ่านเอื้อยขอถามเนาะ
เพิ่นก็สบายดีแม่ก็ น้องก็สบายดีเพิ่นเลยเพิ่นตอนเพิ่นสิกลับก็
อ
โอ้เท่านั้นืบ่
ม
แม่น
มีแต่นบสบายดีลากันแล้วก็น้องก็บ่ได้ไปส่งบนอยู่รถเนาะ
คือ คือว่าเจ้าบ่ไปนำบ่เพิ่นเว้าน่ะเป็นแนวใดเพิ่นมาเอาเจ้าบ่เพิ่นว่า
โดย เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าสิมาเอาน้องมาไหว้มาขอดอกเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยัง
โอ
อืม
้
เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่ามาขอมาหยังเนาะ
แม่น
อืมคันเพิ่นมาขอนำหั่นเจ้าก็มักเพิ่นอยู่บ่
ก็มักอยู่
อื
ล้มกันแต่หึงแล้วบ่จักเดือนแล้วล้มกัน
ม
ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
อื
อืมอืมอืม
ม เพิ่นบ่ได้เว้าเลยเนาะเรื่องไหว้เรื่องขอเนาะ
แม่นเพิ่นมาหาเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยัง
อืม
เอาได้จังว่าว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำซะ
โอ้ ว่าน้องหนิงบ่ไปว่าซั่นเนาะ
เพิ่นเว้า คุยนำโทรศัพท์
อื
เพิ่นเว้านั่นแม่น้องหนิงไปอยู่นำแม่น้องหนิงแบบไว้ใจบาดนี้
ม
ยันเพิ่นมาเอาไปอยู่นำแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้า
โอ
เพิ่นก็เชยอยู่
้
อืม
มาว่าจักเรื่องหยังเรื่องหยังว่าสิเว้าหยังก็บ่เว้า
อันบัดที่ให้มานั่นให้แบบใดเด้ซั่นเนาะเพิ่นฮ้องให้
พวกกัน
คือเปิดเพิ่นเข้ามาใหม่แล้วเพิ่นถามน้องว่าคำอ้ายเพิ่นเอา
เพิ่นทาย
อ๋อพวกซุปเปอร์ไมเพิ่นช่องใหม่บ่
เมืออยู่นำน้องสิเมือบ่น้องก็ว่า บ่เมือบ่อยากเมือน้องก็ว่าซี้แหละ
เบาเบาอันนี้เบา
อืม
โอ้มีแต่เพิ่นถาม
แต่เพิ่นก็ได้ยินคำ
เบา
ซื่อ
แบบนั้นเพิ่นก็
คำไผ
โอ
บ่ได้ตอบเลยเพิ่นก็บ่ได้
เว้าหยอกน้อง
้
เว้าอิหยังนำอ้าย
เพิ่นก็เว้าว่านางอันน้องนิ้งว่าคำอ้ายมานี่เพิ่นเอาน้องเมื่อน้องสิเมื่อบ่
เว้าหยอกน้อง
น้องก็ตอบเพิ่นว่าน้องบ่เมือน้องบ่อยากเมือ
ๆหากอันทาง
โอ
แต่
อืม
ผู้บ่าวทางผู้บ่าวนี่บ่ได้ล้มกันบ่
เพิ่นได้ยิน้คำแบบนั้นเพิ่นก็บ่ได้ปากนำดอกอ้ายเพิ่น
โอ
บ่ได้ล้มกันหยั
อืม
้
งมาซื่อ
โดยโดย
ก่อนอ้ายเพิ่นสิขึ้นมาน้องหนิงยังบ่ฮู้บ่
โดยบ่ได้รู้
อื
โดยโดย
ม
เอาตอนล้มตอนคุยกันเพิ่นบ่ได้บอกว่าสิมาลิ้นอยู่บ้านมายามบ้านเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นก็บอกว่าแต่เพิ่นขึ้นมาแต่วิทย์แต่ตอนนั้นเพิ่นแหละ
อ๋อแต่เพิ่นขึ้นมาแต่ทำอิฐพุ่นเนาะว่าสิขึ้นมาอีกรอบสองอยู่บ่
แม่น โดย
นี่แหละเนาะถ้าใครเบิ่งคลิปจบก็คือสิฮู้เนาะบางคนก็เอ้ยน้องหนิงบ่ไปนำหาแต่จริงอ่ะเพิ่นก็บ่ได้มาไหว้มาขอเนาะคันมาไหว้มาขอมันก็บ่แน่แม่นบ่นาง
แม่น โดย
อื
เป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะ
ม ประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ไหว้บ่ขอก็เอาไปก็
ถ้าเอาไปอยู่นำก็อ้ายเพิ่นบ่ได้อยู่นำเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ อืม
ไผก็คือกันนะอยากอยู่กับลูกกับผัวหั้นแหละ
มีแต่ว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำซื่อ
แม่นๆถ้าเฮาสร้างครอบครัวเฮาก็อยากอยู่กับ
อืม
ต้องอยู่
ลูกกับผัวแม่นบ่
นำกันเนาะ
แม่น
อืมแม่นความน้องเพิ่นไหน
โอ้ความ
ๆแต่ว่าประเพณีเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าประเพณีฮักลาวเฮานี่ต้องขอก่อน
น้อยว่าให้อ้ายไปดูแลยามอยู่ยามไปยามอยู่นำนอนแม่ก็บ่ได้ห้ามกันแน่เอาน้องไปเบิ่งไปแยง
เออแม่ก็บ่ได้ว่านะเนาะ
บัดนี้จังเอาน้องไปปะไว้นั่นน้องก็บ่ฮู้ซึก น้องก็บ่เคยไปไสจักเทื่ออยู่แต่นำแม่ได้ง่ายกับแม่เฮ็ดก็กินแม่บ่เฮ็ดก็ถ้ามันอยาก
โดยโดย อ
สิว่าไปอยู่ไร่บ่
ื ม
ว่าแม่นั่นคือสิลูกนั่น
คือน้องนิ้งนี่ก็เอาลูกเอาผัวก็จะอยู่นำผัวเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นเอาเมื่อแล้วเพิ่นแบบบ่ได้อยู่นำ
คือทางอ้ายเพิ่นก็ยังสิไปทำงานอยู่พุ่นอีกแม่นบ่
เพิ่นว่าไว้ซี่บ่
แม่นเพิ่นก็ยังสิไปอยู่
อืมคันเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นตัดสินใจมาอยู่บ้านเพิ่นเลยแล้วมาขอมาหยังน้องนิงนี่คือสิไปเนาะ
โดย
อืม นี่แหละเนาะทั้งแม่กับพ่อแม่นบ่ถ้าเป็นแบบนี้นะ
พร้อมพร้อมคำเป็นแบบนี้เอาลูกไปนั่นก็บ่จักพร้อมปานใดมันบ่จักความอยู่
หนึ่งมากก็เว้าไง
ไปหนึ่งมาบ่มีเฒ่ามีแก่
แม่น
หนึ่งมากก็เว้าง่ายๆซะว่าแม่ย่ากับลูกไผ่เนาะคันในนามใน
จักไปทางไหนเนาะ
แม่น
นามอันว่าลูกไผ่กับย่าหั้นนะ
แม่นแม่น
แม่น
เฮาก็ทำตัวบ่ถูกแม่นบ่
สมมุติว่า
แม่น
อืมแม่นได้อันนี้ซาใจข่อยนะ จุมเจ้าว่าบ่
มาตะบิดตะบิดนั่นจบเจือมาตะบิดก็ไปส่งจน
แม่นแม่นบ่ฮู้เด้
ไปรับเพิ่นก็จนฮอดแปดโมง
แปดโมงเก้าโมง
ไปครับ
อืม
ไปหับไปส่งจนแปดโมงเก้าโมงมาหาแม่แม่ก็ยังปล่อยไป
เออมื้อนั้นตอนเพิ่นมาครั้งแรกอะบ่
มือมากะจนฮอดแปดเก้าโมงมือไปส่งก็แปดเก้าโมง
อืมก็บ่ว่าเนาะ
มาหาแม่แม่ก็บ่ได้เว้าที่ใด
อืม
อืมอืม
แต่ว่าพอใจกันคำเขาสิอยู่ห้องแฮมกับแม่ก็บ่ได้ว่าหยัง
โดย โอ
แล้วแต่ลูกไป้คุยกัน
แม่เต็มใจแล้วเนาะแล้วแต่ลูกนะ
นี่ล่ะ อันนี้เพิ่น
ทางที่ดีนี่ก็อยากให้ไหวให้ให้คอก่อนได้นะ
เอาไว้ให้คอก่อนบ่ไหวก็ยากคะแนนเขาตกลงกันเด้
อื
แม่ก็บ่ว่าหยังอันนี้มัน
ม
อืม
บ่เข้ากันบ่ได้ว่าอยากไหวอยากคอแต่แม่ก็จะ น้อยใจหน่อยนึง
โอ
โดยหลังจากทั้ง้อ้ายเพิ่นกลับไปแล้วเพิ่นก็ได้โทรมาหาเจ้าบ่น้องล่ะ
บ่ได้โทร
บ่ได้โทร
โดย
หรือว่าบ่ได้แบบคุยแบบ บ่ได้สื่อสารกันเลยนะนี่เนาะ
อื
แม่น
อ่า
แต่มาตะ
ม
ทั้งอ้ายเพิ่นอาจจะเข้าใจผิดแน่
บิดนั่นก็ สมควรอยู่มาหาพ่อหาแม่แล้วก็ปากก็เว้า
แม่นแม่น
อืมอืม
เอามา
ครั้งแรกกันบ่
มาแต่ครั้งแรก
แต่ว่ามารุ่นนี้เด้
อืม
มารุ่นนี้นั่นจักเพิ่นนี้ใดได้เว้าเพิ่นคุยกับน้องเพิ่น ไปถามน้องเพิ่น
บ่ได้คุยนำแม่บ่ได้บ่
เพิ่นคุยมาหาน้องเพิ่นอยู่เรือน
อื
อืม
ม
ตื่นมื้อเช้ามาน้องจังได้มา พิจารณาช่วยแม่พัง
โอ
มื้ออ้ายโทรมาทั้งมาเป็นแบบนี้กับอ้ายบ่ได้ว่าว่าเฮามีผู้บ่าว
้ โอ้ทางอ้ายเพิ่นเว้าเว้า
ก็เว้าเอื้อยพังนางเอ้ย
ผิดกันตั้งแต่ตอน อยู่เรือนเพิ่นแหละที่
เออ
อืม
แต่ก่อนที่เพิ่นสิมาพี่
ก่อนเพิ่นสิขึ้นมาพี่
แม่น
มันเป็นแนวใดน้องล่ะ
มื้อนั้นน้องไปดินเรือนหมู่เรือนน้องวาสนาเพิ่นก็ว่าน้องไปดินนำผู้บ่าวน้องก็ไปดินนำหมู่หั้นแหละ
โอ้แม่นได้บ้านเฮาเนาะมีผู้มีพวกก็ไป
ไปกับน้อง
ผู้ต้องหากันเนาะ
กับน้องแม่ม
แม่นอืม
ถ้าบ่เชื่อใจกันก็
อ่าวาดลงมาเอา
อยู่กันบ่ได้แล้วเนาะ
ก็คนเฮาเนาะ
ผู้ชายก็มีแต่อืมผู้บ่าวน้องวาสนาแบบคนรู้จักกันกับ
โอ
ก่อนก่อนน้
เพิ่นหั้นแหละ
้
องนิงสิไปหาน้องวัฒนาน้องนิงก็ได้บอกอ้ายเพิ่นบ่ว่าไปดินน้ำหมู่
อืม
บ่ได้บอก
อ๋อ
อ้ายเพิ่นก็บ่ได้โทรมาตอนนั้น
อ
มันคนละ
แล้วเพิ่นื
ม
อยู่คนละบ่อนเนาะเฮาก็เลยบ่ได้บอกแม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดเวียกเนาะ แม่น
คิดว่าน้องนิงก็มั่นใจเนาะว่าไปดินน้ำหมู่หยังเด้เนาะบ่ได้
แม่น
แม่นเรากับหมู่เราเนาะ
ไปนะ
แม่นคนเฮาก็ต้องไปดินไปหัวนี่แหละเนาะว่าสิอยู่
แม่นแม่น
หาหมู่หาคู่เนาะ
แต่เฮือนแต่ซ่านก็บ่ติไผได้เฮ้ย
อ๋อเพิ่นก็เลยเข้าใจผิดว่าน้องหนิงมีผู้บ่าว
แม่น โดย
อ๋อ
แต่ผู้ชายก็แบบคนรู้จักกันเป็นหมู่กันนี่แหละ
อืม
อืม
แสดงว่าเพิ่นนี่ถ้าเป็นแฟนเพิ่นแล้วบ่ให้ไปเที่ยวไปดินไสสิประมาณนี้บ่เนาะ
แม่น
น่าสิแม่นนี่แหละเพราะว่าง่ายๆก็เป็นคนของข้อยบ่ให้ไปกลางค่ำกลางคืนสิว่าซั่นน่ะเนาะ
อืม อืมบ่เชื่อใจว่าซั่นซะ
เป็นแพนกะแต่ว่าบ่ทันได้ไหวได้โคแต่ว่าบ่ทันมีหยังหมั่นหั้นนะมันก็อยากไปผู้
อืม แม่นแม่น
มัน
แม่น
แม่น
ก็ตะลายเดือนมันเข้าสามเดือนสี่เดือนแต่คุยนี่
เราต้องมี
อืมอืม
อื
น้องก็บ่ได้ไปไสแม่ก็
ม
ว่าได้หักบ่ไกลเนาะ
ผู้ชึกครอบครัวลูกอยู่เขาอยู่นำแม่แม่ก็ดูแลไล่นะคันมีผู้บ่าวผู้หยังกะ
แม่นแม่น
อืมอืม
แม่ก็บังคับลูกไล่ฮู้
เราก็พอรู้อยู่เนาะว่าลูกไปไสมาไสเนาะ
แต่ลูกเว้าให้พังก็ยังฮู้แนวมาเขา เพิ่นโทรมาแนวหมอแม่มันยังมาหาแม่โลดว่าเพิ่นให้
อื ม
ว่ามีผู้บ่าวเพิ่นยังปิดโทรศัพท์โทรศัพท์ดึงแสงโทรศัพท์ก็มันยังซ้อน
โดย
มาฮอดเรือนก็พอดีสี่ทุ่มเพื่อหมู่ลงมาส่งฮอดนั่นแหละ
ฟัง บ่ให้เอ้ยฟัง
อืม
มาเนาะแล้วก็นอนแล้วก็ปิดไฟนอนที่อ้ายเพิ่นโทรมา เพิ่นว่าน้องหนิงอยู่ไสคือมืดแท้น้องมาแต่ดินนี่น้องปิดไฟนอนแล้วอะ
อืมเพิ่น
อืม
โลดว่าเอ้ย
อยากให้เปิดกล้องบ่
เปิดไพ่เหรอ
เปิดกล้องนั่นแหละ
เปิดกล้องแล้วจะเห็นไฟ
อ๋อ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 
อืม ทางเราก็อยากนอนแล้วเนาะมาแต่ดินเนาะ
แม่น
ถือว่าแต่พูดมาก็บ่เข้าใจกันเลยบ่เนาะ
แม่น
อืม
อืม
เอ้ยเสียง
เป็นความ อ่าเพิ่นเข้าใจผิดเนาะ
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นบ่โทรมาเนาะก็ทางน้องเพิ่นบ่โทรไปก็ถือว่าบ่ได้สื่อสารกันเลยนะเนาะ
แต่อ้ายเพิ่นโทรมาก็ เพิ่นว่าคือมืดแท้เร่งไฟโทรศัพท์เฮาก็เร่งจนสิคุ้งแล้วเพิ่นก็ว่ายังบ่เห็นหุ่ง
เอ้า
แต่น้องเบิ่งน้องนำโทรศัพท์ก็คือเห็นหุ่งอยู่ว่ามันคือแจ้งอยู่ว่ะ
อืม อืม
แล้วเพิ่นก็ให้น้องไปใต้ไผ่แหละน้องก็ตอบว่า น้องนอนแล้วน้องก็บ่อยากลุกแล้วมันดึกแล้วมันหนาวอ่ะ
หนาวเนาะ
แม่น
อืมแม่นอยู่ช่วงนั้นหนาวได้
แม่นๆช่วงนั้นก็หนาวแม่นๆ
แม่นแม่น
แต่เพิ่นก็ว่าเปิดไฟมันยากบ่เพิ่นว่าก็บ่ได้ยากน้องนอนแล้วน้องบ่อยากลุกว่ะแล้ว
อ๋อทางอ้ายเพิ่นตอบมาบ่
น้องก็ลุกไปเปิดให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
แล้วอ้ายเพิ่นก็ถามว่าน้องหนิงเครียดอ้ายบ่ก็ เครียดแหล้วอ้ายบ่เชื่อน้องว่ะน้องบอกอ้ายว่าน้องอยู่เรือนน้องเองว่ะ
อืม แม่น
อืมบอกง่ายๆเราก็บอกอยู่ว่าเรานอนเนาะ ก็ขี้ง้อลุกไปนี่เนาะ
แต่น้องก็ว่าหยอกเพิ่นดอก
อืม
น้องก็บ่ได้เครียดดอกว่ะ
อืม
หรือว่าเพิ่นมาเทื่อนี้ที่บ่ได้บอกน้องเพราะปัญหาตัวนี้บ่น้องคือไปได้
แม่น
นี่สิเครียดให้กันน่ะนะเนาะบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
เข้าใจกันเลย
มีปัญหาบ่เข้าใจแล้วเพิ่นก็เลยมาหาอีกเทื่อเทื่อที่สองเนาะ
แม่น
อืมมีหยังน้องหนิงก็เล่าออกมาโลดแหล้วเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเข้าใจเนาะ
อืมแม่
แม่
เข้าใจผิดเจ้าได้น้องดาว่าเจ้าในนั้นแนวนี้เนาะ
ต้องเล่าให้
น้องนิงตัวได้เนาะ
เพิ่นก็ว่า
ว่าน้องหนิง
น้ำ
เพิ่นก็ว่าน้องไปดินผู้บ่าวแต่น้องก็บอกอ้ายเพิ่นว่าบ่ได้มีน้องไปดินนำหมู่นี่แหละเผื่อหมู่สิลงมาส่งมันก็เลิกแน่น้องก็ว่าจั่ง
ตัวบ่าวไทยเด้ แต่เจ้าบ่ได้เอารถไปเองเนาะบ่มีฮอดรถ
โดยบ่มีรถพอดี
อยู่ในสังคม
อืม
หมู่ลงมาเอาหั้นแหละ
เนาะ
อื
คันสิอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้แล้วเนาะ
ม
มาผู้เดียวก็บ่ได้เนาะถ้าเขาอยากมากับ
อืม อืมมาแล้วแหละน้องหนิงเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้ซะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นสิว่าน้อยซ่องเนาะ
แม่นหลายต้องเนาะ
แต่เพิ่นก็ว่าอ้ายบ่เชื่อหรอกว่าน้องอยู่เรือนน้องเองก็น้องอยู่เรือนน้องเองนี่แหละก็ดีก็ใต้ไผให้เพิ่นเบิ่งหั้นแหละ
อื ม โอ้ก็ได้เปิดคือเก่าไฟตัวนั้นอืม
แม่น
อืม
น้องนิงก็ลงมาเปิดให้
เพื่อความเชื่อใจเชื่อ
แม่น
แต่เพิ่นก็ว่า
อืม
เพิ่นก็ถามน้องถ้าน้องกับอ้ายไปกันบ่ได้เฮ็ดจั่งใดน้องอ้ายก็อยากรู้ความชัดเจนของน้องก็บอกอ้ายมาโลดนะแต่น้องก็บอกไปถ้าไปกันบ่ได้ก็น้องก็
อืม
บ่อยากคุยบ่พร้อมอยากมีครอบครัวเด้น้องก็ว่าซี้
อื
เพิ่นก็เข้าใจผิดเลย
ม
ถือว่าน้องก็เว้า
ของเพิ่นถามเฮาก่อนนี่เนาะ
แม่น
อื
อืมเราเลยตอบ
ม
เพิ่นว่าอยากรู้
เพิ่นซะ
เขาก็เลยตอบว่าเขาไปกับอะไรกันตอบแบบนี้เนาะทางน้องนิงกัน
ความชัดเจนน้องก็บอกเพิ่นแหละ
อืม
เพิ่นก็ดีคือกันถ้าบอกความชัดเจนเพิ่นว่า
ถ้าไปกันบ่ได้
ถือว่า
อืม
มีหยังก็เว้ามาโลดก็บ่ต้องอายอ้ายดอกเพิ่นว่า
น้องก็เว้าความจริงสู่เพิ่นฟังเลยเนาะ
อืม ถ้าเพิ่นมักเฮาเพิ่นสิบ่เว้านะคำนั้นเนาะ
แม่น
เจ้าว่าบ่
โดย
อืม
แม่น
เจ้าว่าบ่น้องนี่
แม่น
อืม
เพราะเราก็เป็นผู้หญิงเนาะเราก็ต้อง
เอ้าแม่น
ให้ฝ่ายชายจะได้กันเรื่องจริงจังอิหยังก็ให้เพิ่นเว้ามาก่อน
มีหยังก็บอกมา บ่ต้องอายเพิ่นว่า
อืม
อืม
ตอนนี้น้องกับอ้ายก็บ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันแล้วเป็นแค่คนรู้จักเพิ่นว่า
เพิ่นน่ะมาเว้าน่ะ
แม่น
อันเด้
อ๋อทางอ้ายเพิ่นเว้า
อืม
ทางอ้ายเพิ่นบอกก่อนแน่นี่เนาะ
น้องน้องน้อง
เพิ่นมามื้อนั้นน้องก็บ่กล้าถามเพิ่นเด้อแนวเพิ่นเว้าว่าเป็นแค่คนรู้จัก
โอ้แบบแบบเว้ากันก่อนแล้วเนาะ
เออ
แม่น
ก็ก่อนหน้านี้แล้ว
พอตอนน้องนิงทางอ้ายเพิ่นมาก็น้องก็นั่นเนาะน้องนิงก็บ่ค่อยปากค่อยหยังบ่
แม่นธรรมดาว่าผู้ชายก็ลมแอ่นผู้หญิงก่อนแหล้วผู้หญิงจั่งปากนำเนาะนี่เพิ่นก็นั่งเฉยไปเฉยมันแหละ
แม่น
โอ
โดยโด้ย
ของน้องได้ยินคำว่าอ่าเป็นแค่คนรู้จักเด้น้องก็น้อยใจแม่นบ่น้องน้อยใจ
จากปากอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
บ่
แม่นแม่นมาก็ตื่นมาก็มาเว้าให้แม่ฟังโลดได้
ก็น้อยใจอยู่
อ๋อ
แม่ก็ว่านางเว้าเรื่องแบบนั้นมึงเว้าเองบ่บ่เพิ่นเว้าเฮามันว่าแต่เก่าก็บ่ได้ยินจักเทื่อ
อืม
แล้วบัดนี้ข้าหันมาเพิ่นก็บ่ได้โทรมาหาน้องหนิง
เหตุผลก็คือว่าอันอ่าไปดินเลิกนั่นเนาะ
อืม
แม่น
อืมคือว่ามีความบ่เข้าใจ
เข้าใจผิดมาเลย
แม่น
กันเนาะเข้าใจผิดกัน
อืม
อืม
อ่าน้องจังว่าเป็นน้ำเบิ่มเนมๆเนี่ย
แต่จริงนะเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
ก็บ่ควรคิดนะน้องก็อยู่บ้านแม่น
มาก็สิว่าสำบ
เวลาน้องเว้าเพิ่นก็บ่ได้ฟังน้องเพิ่นก็เว้าไปก่อน
อื
เวลาน้องเว้าเพิ่นบ่ฟัง
ม เพิ่นบ่ฟังเหตุผลเรา
เพิ่นมีแต่เว้าไปก่อน
มีแต่ให้ฟังเพิ่นอย่างเดียว
แม่น
อื
เพิ่นเป็นใหญ่ซื่อๆเนาะ
ม อืม
บ่ง่ายก็
แม่น
<laughs>
มีแต่
ทีแล้วต้นปลายสาเหตุมันก็ได้
ทางอ้ายเพิ่นเว้าก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
ลูกเอ้ยจักมันจะเป็นนิไดเฮาสิ
น้องบัดคนบ่มักเว้ามักปากปานใดเนาะมันอยากเว้าค่อยแหน่
แม่นน้องหนิงบ่คนบ่มักเว้าพี่น้องเอ้ย่
แม น
อันนี้ถือว่าเพิ่นเว้าหลายได้อมื้อนี้
แม่
มันก็
มื้อนี้หาเนาะ
ขอโทษนำเพิ่นแหล้ว
เออขอโทษน้องหนิงขอโทษ เอฟ ซี บ่
โดย
โอ้ธรรมดาแหล้ว
เดี๋ยวแบบเอฟ ซีก็บางเทื่อมีดราม่านำเนาะว่าน้องหนิงเนี่ยตัว
แม่น
แม่นแม่น
บ่าวไทยจังซี่เด้น้องล่ะ
แต่เพิ่นก็บอก
แม่น
ค่ะมันก็มีหลายสาเหตุเนาะที่คนเราไปกันบ่ได้ก็
น้องว่าบ่มีไผตั๋วไผถ้ากันไปกันบ่ได้เพิ่นว่า
เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ไผตัวไผแต่ไปกัน
อืม
แม่น
บ่ได้ซื่อเพิ่นก็ว่า
แม่น
อืม
อย่างนี้เนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่แม่นว่าอยากไล่เมื่อดอกเพิ่นก็เว้าไปเพิ่นก็อยากแบบต่างๆแบบหนึงหั้นนะ
อื ม
โอ้คือว่าว่าประชดกันบ่คือแบบใด
แต่ก่อนนะเว้าแต่ก่อนนะเว้านำแม่กระดองสินสอดแม่ว่าเพิ่นก็ว่าแม่เอ้ยลูกเมื่อเบิ่งน้องนิงนี่คำว่าน้องนิงติอ้ายอายุหลายก็บ่เป็นหยังคำน้องคำอ้ายเมื่อติน้องน้องนิงเนี่ยก็บ่เป็นหยังไปไปไปมันให้อ้ายเมื่อเบิ่งก่อนให้ลูกเมื่อเบิ่งก่อนแม่เอ้ย
โอ้แต่ก่อนเว้าอยู่ อืม
กระลงสินสอดเท่าไรแม่ก็บ่เว้าท่านเห็นกันก่อนก็เว้าอีหลี
อืม อืม
โดย
ตะกี้นั่นบัดนี้มันเป็น
โดย
บัดนี้เนาะอ่าขออนุญาต
ไปซี่แล้วเราบ่ได้เว้า
โดยโดย
ถามเนาะที่เพิ่นเพิ่นละว่าซอยของน้ำของใน
แม่นเพิ่นก็ว่าซอย
แม่น
อืม
ไปได้ก็บ่เป็นหยังอ้ายก็ก็ซอย
เพิ่นว่าช่วยไปแล้วก็อ้ายก็บ่เอาคืนดอกเพิ่นว่าอ้ายเต็มใจช่วยอ้ายรักได้อ้ายจั่งช่วยเพิ่นว่าอ้ายก็บ่เอาคืนดอกเพิ่นว่า
อื ม
ก่อนเพิ่นสิช่วยนี่เพิ่นก็เว้าบ่ถ้าว่าข้อยช่วยไปนี่เจ้าเอาข่อยเพิ่นก็เว้าสิบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเพิ่นแค่
โอ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะ
ช่วย
้
โดย
อืม
แต่เพิ่นคิดอีตนสงสารน่ะเพิ่นช่วย
แม่นแม่น
แม่น
อืม
อืมอืม
เพิ่นก็ซอยอยู่บ่ได้ประมาทเพิ่นบ่ได้นั่นดอก
ก็บ่ได้ลืมเพิ่นดอก
บ่ได้ คันเพิ่นโทรมาก็น้องก็สิคุยอยู่
เอฟ ซีเอฟ ซีก็คือสิเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะได้ยินจากปากน้องหนิงเด้
ถ้าเพิ่นบ่โทรมาสิคุยกับไผกับผู้บ่าวบ่โทรมาก็ว่า
แม่นแม่น
โดย
รู้จักกันก็ต้องคุยกันไปบ่ให้ตัดบาด
อืม
อืม
เดียวนี่เราก็บ่โทรมาคือกัน
อืมอืม
อืมบ่โทรมาเลยหลังจากเพิ่นกลับ
บ่ได้โทรมา
จะให้น้องโทรไปมันก็บ่แม่นแนวใด
เอ้ยเฮาผายยิงเนาะ
ต้องผ่าชายเนาะ
แม่นแม่น อันนี้ไผบ่ฮู้นะว่าน้องนิงเป็น บ่เอาผู้บ่าวไทยหั่นนะ
บ่าวตัวหนุ่มไทยดีบ่
ตัวว่าตัวว่าต้มแล้วติ
เว้าน่ะ บ่าวบ่าวสาวลาวตบบ่าวไทยมันบ่แม่นลูกเอ้ยแม่กะ
โดยโดย
อันแม่เว้าน่ะมันยังบ่บ่เชื่อให้น้องนิงเว้าลูกเอ้ยว่ะ อธิบายโลด
อันทั้งแม่เพิ่นก็ได้ยินจากปากลูกจังเว้าได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นลูกก็ต้องมาสอนให้แม่
แม่น
คำว่าแม่ลูกไปพิษเล่ากับแม่บอกลูกบ่ให้ไปให้อยู่
อืมแม่นแม่นแม่น
แม่บ่ได้เปิดน้องไปสามสี่เดือนพุ่น
อื
หลังจาก
แต่ขนาด
ม
ฮู้กับอ้ายเพิ่นบ่
เบอร์มันยังนี่เขาจะจ้างจากไล่เพชรไล่ลายแม่ยังบ่ให้มันเปิดให้ไผ
เพิ่นแม่นแม่นน้องนิงบ่เคยแจกเฟซแจกไลน์กับไผเนาะน้องเนาะ
แต่มีผู้อานางแม่
แม่น
นอกจากอ้ายนี่เข้ามาเนาะ
อ้ายจะเอาเงินให้เอ้ยจะเอาเงินให้คะแนนให้
แม่น
แต่แต่คุยกับอ้ายเพิ่นก็มีแต่คุยกับอ้ายเพิ่นผู้เดียวหั้นแหละ
เพชรเอาลายให้อ้าย มันยังบ่ได้กล้าให้
อืมอืม
โดยโดย
น้องบ่ให้เท่าใดก็อย่าอ้ายขอโทษขออภัยน้ำน้องให้บ่ได้
อื ม
มันก็เว้าสิได้ไผมาน่ะมีได้ผู้อยากได้เพชรได้ลายมันน่ะ
โดยโดย
อืม
มีหลายๆช่องมาถ่ายกันน้องหนิงยังบ่ได้แจกเนาะ
บ่ได้แจก
แม่น
แม่น
เพราะว่าเอาใจอ้าย
แม่นแม่น
ว่าคบกับอ้ายเพิ่นแล้วก็บ่ได้แจกให้ไผเลยเนาะ
แม่น
โดย
น้องก็คบแต่ผู้เดียว
เป็นไปแบบนี้แหละก็ว่าน้องนิงเป็นนั่นนั่นนี่ไผบ่ฮู้ ก็ให้เบิ่งช่องน้องนิงเบิ่งซะก่อนว่าแม่ว่า
อืม เบิ่งเบิ่งให้จบเนาะว่าน้อง
แม่นไผผิดไผถูกก็ให้เบิ่ง
มีเหตุผล แม่นแม่น
มันก็มีช่องพวกอัน ที่เปิดสเปรย์เพิ่นออกไปแล้วว่าพวกคลิปพวกไลน์เพิ่นนี่แหละว่าแม่เว้าไปสิแหล้วก็บ่แม่นว่าสิเผาว่าเว้าน้องนิงได้ว่า
แม่นแม่น
แม่นว่าน้องหนิงเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
มีมีมีเหตุผล
แม่น
แม่น
เนาะ อืมบ่ตีดอก
คือเพิ่นเว้าว่ามาไหว้มาขอเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะว่ามาไหว้
บ่ได้เว้า
แม่น
มาขอ
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่ามักฮักน้อง
มาหาพ่อหาแม่
ครับเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีก
อยากได้น้อง
อืม
บ่ว่าอยากได้เมือนำก็บ่ได้เว้าบ่
บ่
เว้าก็เว้ามันโทรศัพท์คุยกันดิ่งตะกี้
อืม
เอ
พุ่นเว้าอยู่บัดเป็นมาแล้ว
อแต่ว่าบัด
อืม
เราก็บ่ได้เว้าเลยบ่ได้เว้าหยัง
มานี่เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
แต่ว่ามาครั้งแรกนี่ก็ถือว่าหวานอยู่แม่นบ่ความฮักนี่เนาะพอเบิ่งหั้นนะเบิ่งในคลิปหั้นแหละ
แม่น
น้องก็โอเค
แม่นแม่น
มาถามแม่แม่เอ้ยโอเคอยู่เราก็งามเป็นเมื่อขาวเฮาเอาไล่อยู่
โอ
ฉัน้นะมันจังว่าอ้ายมาแน่นอนแล้วก็ไปรับจนเก้าโมง
แม่นแม่น
ไปส่งก็จนเก้าโมง
อืม อื
อืมอืม
ยันว่า
แม่ปล่อยไป
ม
ติเพิ่นอายุหลายหยังก็บ่ได้ติเนาะ
เอาที่ไรก็ย่าลูกเอ้ยว่าคำสู่คุยกันได้ที่ใดก็ตามใจลูก
โดยบ่ได้ติ
แม่นแม่น
แม่ก็บ่ได้ห้ามบ่คอก็ย่าก็แน่ว่าถูกต้องกันแหละมันเป็นไปน้ำหลัง แม่ก็ปล่อยอยู่
โดย
เอาไผสิเว้าว่าอยากได้เมื่อซะนี่นะ
ก็เล่าแน่ว่าเราโทรมา
โอ้แล้วลมกับน้องหนิงในโทรศัพท์บ่
แม่น
แม่น
ลมกับโทรศัพท์ลมน้ำแม่กับพ่อแม่ก็ลมคือกัน
โอ้
โอ
หมายความว่ารอบตั้งแต่
้
ลมกับแม่อยากได้น้อง
รู้จักกันใหม่ๆพุ่นเนาะ
แต่เพิ่นโทรมา
นิง
จังซี่บ่
ก็เพิ่นก็เว้านำน้องว่าได้น้องมาอยู่พู้นแต่น้องก็ตอบว่าจักน้องสิอยู่ไสน้องก็ยังบ่รู้ว่ะ
อื
อืม
ม
อืม
สามเดือนสี่เดือนแล้วมันก็ความคุยเนาะมันมาแต่ละมื้อ
วันนี้เพิ่นว่าคันเมื่อ คันเมื่อกะให้น้องนิงอะอยู่นำแม่เพิ่นแม่นบ่
แม่น
อืม ตัวนี้แหละน้องนิงคือว่าบ่อยากเมื่อเนาะ
โดย
อืม
คือมืออยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นแหละเนาะ
เมื่อกันเฮาก็อยากเมื่อน้ำผัวอยู่น้ำผัวนอนน้ำผัวบัดว่าน้ำแม่ว่าน้องนี่น้อยเอาเมื่อดูแลเอายามอยู่ยามนอนยามกินยามไปแม่ก็บ่ได้ห้ามตอบเพิ่นเมื่อกี้น่ะ
แม่น อื
อืมอืม
ม
เพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังบัดนี้เอาน้องเมื่ออันไว้เลี้ยงย่าก็แม่น
โดย
มันบ่แม่นสิพออยู่ย้าน
แม่นแม่นบ่ว่าหนึ่งมากกะ
บ่แม่นย้านหยัง
อ่าเว้าง่ายๆซะเนาะถ้าเป็นคนลาวคือกันทั้งกับแม่ไปเห็นบ้านเห็นช่องเพิ่นเนาะ
คำว่าจากไล่ก็เออเอาพ่อแม่ไปเบิ่งเฮานี่
หากเพิ่นบ่ได้เว้าบ่อยากเอาพ่อแม่ไปเบิ่ง
ลูกจึงอยากมาเอาน้องหนิงมาเลี้ยงกับเพิ่นบ่ได้เว้า
อืม
มีแต่เพิ่นเว้าอยากได้น้องหนิงเมื่อเลี้ยงแม่ซื้อ
อืม
ยันว่าชวนแม่ชวนหยังเมื่อก็เพิ่นบ่ได้ชวนบ่
เออแม่ก็เมื่อนำเด้อพ่อเมื่อนำเด้อบ่อื
บ่บ่ได้ชวนก็บ่ได้เว้าว่าชวนเมื่อหันเมื่อนี่
ม ยันว่าอันเมื่อเที่ยวเมื่อหยังก่อนเด้อคันว่าน้องอยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ให้โอกาสน้องหนิงนี่ อยู่ฝั่งลาวไปก่อน
เพิ่นก็บ่ได้เว้า
อ้ายกลับมาจังมาเอาก็ได้เนาะ
บ่ บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าเอาโอกาสเอาหยัง
แม่น
บ่มีเนาะ
แม่ก็เว้าอยู่มาหยังดูเอ้ยอย่าให้อย่าฮ้องทำให้โอกาสน้องนิงนั่นก็คุยกันไปก่อนทิศหนึงบ่
อืมอืม
โดย
หามื้อเก้ามื้อสิบมื้อก็แล้วแต่ลูกบ่ไล่ลูกสิกลับ
บ่เว้าเท่านั้นบ่
บอก
ทางอ้าย
อืม
ลูกสิกลับบ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่
โอ
ก็บ่ได้ว่าให้น้องนิงลูกสิกลับ
้
อืม
บัดเมื่อ
อืม
อืม
ก็ได้ว่าน้องนิงเด้ออ้ายเมื่อก็ได้ก็บ่ได้เว้ามีแต่ว่า เว้าแต่แม่ซื่อ
อืมอืม
โดย
นี่ก็เมื่อก่อนเด้อแม่ลูกกลับก่อนบัดผู้สาวนั่งขมุกบ่ได้เว้าได้ไหล
โดยโดย
ก็แต่เมื่อกัน แม่กับผู้สาวก็ให้คือกัน
อ
โอ
ให้ไปหยังมั
้
ืม
นจะเป็นนี่ไดนะมาแบบ
มันคิดค่อยแบบ
คือค่อยว่าเพิ่นช่วยชีวิตไล่มาเพิ่นบ่เต็มใจกับน้องบ่ที่ใดคือว่าที่ใดจังให้
อื
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเหตุผล
แม่
ม
หยังเลยเนาะ
บ่ได้เว้าหยังเลยบ่จักเหตุผลหยังแม่ก็ให้คิดว่าเพิ่นมายามเนี่ยก็เพิ่นคิดว่าเพิ่นดีอะนะ
อันเพิ่นสิจบย้อนกับน้องหนิงแต่ลมโทรศัพท์เพิ่นแหละเนาะ
อืม
แม่น
มา
แม่น
แม่นแม่นแม่น
จังบ่โทรบอกเด้ เนาะ
อืม
แม่นอยู่
เลย
ไปกันบ่ได้ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้
อืม โอ
อืม้อืม
เพิ่นว่าแนวนั้นบ่
โดย
อืมนั่นแล้วเหตุผลน้องนั่น
อืม อืมๆแต่กี้น้องหนิงนี่ความบังนี่ให้เพิ่นเบิดแล้วนะ แม่นบ่เนาะ
โดย
มาครั้งแรกหวานได้ความฮักเพิ่นน่ะ มาครั้งที่สองฮอดบ่บอกแล้วว่ะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่า
มา
บ่ฮู้
อ้ายมา
แบบเซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
เลยเนาะ
มาก็ดื้อๆดีๆนะมันบ่ฮู้
มันบ่แม่นเซอร์ไพรส์ได้แบบนี้เนาะ
เป็นสะใภ้ได้
มันบ่แม่นเซอร์ไพรส์ได้แบบนี้
คอยไป แม่น
หรือว่าบางเทื่อ
อืม
อืม
มาด้วยความบ่ไว้ใจกันก็มีเนาะ
แม่น
แบบบางเทื่อมีพิรุธแล้วจังมา
เอามาไปเที่ยวก็เป็นหยัง
แล้ว
เห็น
บ่ชวน
แล้วไผมาบอกเจ้าซะน้องว่าอ้ายเพิ่นมา
บ่าวเวียง
อ
โอื้
ม
บ่เวียงเขาบ่าวบ่อย
โอ
อืมอื้ม
น้องๆนี่เพิ่นบ่โทรหาเลยเนาะ
บ่จัก
โอ
แบบผิดกัน้ในโทรศัพท์แล้วเพิ่นมาเลย
แม่น
อื
โอ
ม
้
เขาว่าผิดไปแรกอะก็ว่าชวนน้องไปหาไปดินไปเที่ยวน้องก็สิไปอยู่อันนี้เพิ่นบ่ชวนเพิ่นบ่เว้า
แม่นแม่น ของบ่แม่นผิดกันนะเว้าง่ายๆก็เพิ่นให้โอกาสน้องก็ได้ว่าเป็นพี่เป็นน้องก็ได้ถ้า
อืม
แม่นเฮา
แม่นบ่ล่ะ
แม่เพิ่นเว้ากับน้องนิงกันเนาะแม่น
ก็รู้สึกแล้วเฮาก็รู้
แม่น
ก่อนก่อนอ้ายเพิ่นสิขึ้นมา
แม่น
แม่น
ก็บ่ถือว่าบ่บ่ควรโกรธแค้นกันนะ
แม่
เนาะ
อืมอืม
แม่น
เป็นพี่เป็นน้องกันได้เด้บัดทีนี้อ้ายมาแบบบ่มีเหตุผลเลยบัดนี้เรื่องขอก็บ่ว่าเรื่องสิเอาน้องหนิงก็บ่ได้ว่า
โดย เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
อื
พี่เป็นน้องกันก็คือเว้า
ม
ทางอ้ายเพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่าเป็นพี่เป็นน้อง
ได้บ่โทรหากันมันก็เป็น
มันก็บ่แม่น
กัน
ยากแล้วมันก็บ่อยากเป็นพี่เป็นน้องแล้วจะบ่อยจะมีอยู่
เด้เนาะ คือน้องหนิงสิโทรหาก็อายเด้เนาะเพิ่นบ่โทรมาแม่นบ่
อาย
โดย
อืม
เพิ่นโทรมาก็คุยคือเก่ามันว่ะ
แม่นแม่นทางน้องนี่บ่ได้อันนั้นนะ
อืมอืม
คือว่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะ หรือว่าสิเพิ่นสิมามักมาฮักก็ น้องหนิงว่าจังได๋ซะกลับคืนมามักมาฮักเจ้าคือเก่า
น้องนิงคิดได้ดิ
คบกับเพิ่นได้บ่ติ
สิคบกับเพิ่นได้อีกบ่
น้องก็ อยากหย่าแล้วบัดนี้
โอ
อื้ ม
น้องก็สิบ่มีไผแล้วอยู่แบบนำพ่อนำแม่ซี้แหละ
อื
อื
ม
ม เบิ่งใจไปก่อนเนาะคันว่าไผสิมาคบกับอ้ายนี่คือสิเป็นไปบ่ได้แล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ซึ้งนะเฮ้ย ซึ้งแล้วสงสารน้องเพิ่นอยู่ข้อยก็ได้
แม่นแม่น
หรือว่าเสีย
ตั้งความหวังไว้หลาย
ว่าง่ายๆก็เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกน้องใดเนาะ
พ่อแม่
มาฟังแล้ว
ก็เสียคือกัน
อืม
เสียยังเสียจะได้มัน เว้าไปได้มันบ่มีเหตุผล แม่ก็ซึ่งคือกัน
โดยโดย
ก็ว่าสิทำใจใหม่
ไปหามักสมมาให้เพิ่นเด้ออ้อยใจ
ทำใจ ใหม่ว่าตั้งใจใหม่ว่าแม่บอกลูก
แม่นแม่น
อืม
ทำใจเฮาได้แล้วก็ยาว่า
เพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของเฮาได้เนาะ
แม่น
อืม
คือเพิ่นเว้าแหละมันก็ไปทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่เนาะเฮาก็เป็นเด็กน้อย
โดย
แม่นคำสิเว้าก็ได้
อืม
ก็ผู้บ่จักก็ถามแต่ก่อนว่าจังเว้าน้องว่า
โดยโดย
ถามน้องมีแต่ว่า สาวลาวปะบ่าวไทยสาวลาวเอาบ่าวไทย
นั่นแหละเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นแบบนั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาเอาสาวลาว
โดย คือน้องสิโทรหามันก็เฮาแม่ยิงเด้ก็สิน่าเกลียดเนาะ
แม่น แม่นแม่นความอยู่
เฮาก็จ้องเจียมตูพี่น้องเลย
ก็อีบาปลูกอยู่สามเดือนไป
อืม
บ่ได้
ที่ว่าบ่ได้เข้าสังคมเลยนะ
ไป แม่น
ดีได้น้องนิงนะ เฟซไลน์ก็บ่มีเลยแม่นบ่ของผู้ใดกันเนาะ
บ่ อะไรมากก็ให้แม่น้องสิจ้างเอาเงิน
เรื่องการจ้างแล้วยังบ่เอา
ขอโทษน้องบ่ให้
ซื้อเพชรซื้อลายแล้วก็ยังบ่ขายเนาะ
ยังบ่ให้ยังบ่กล้าให้
บ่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 
สุดท้ายก็เข้าใจผิดคือเก่า
คือใช่กับเข้าใจผิดคือเก่า ถ้าว่าเฮาสิร่วมกับคนอื่นก็บ่ได้
แม่
เนาะขนาดไปเล่นอ้ายเพิ่นยังหึงยังหวงเนาะ
แม่นเขาว่าเป็นแบบนี้แหละน้องอีกล่มไผแล้วก็ยา
อารมณ์ไผก็ล่มบัดนี้เนาะ
ให้น้องมีอากาศชื่นใจน้องเปิดใจน้อง
โดย แม่นเปิดโอกาสหา
ไม่มันเศร้ามันมอง
โดย
คำว่ามีผู้ชงชานกับมันหักสิมีผู้ใดผู้ดีผู้ชั่วแน่ลูกเอ้ยไป
แม่นแม่นแม่นอืม
ไผฮู้แต่ก็สิเห็นคือกันนั่นแหละ
โดยโดยนั่นแหละมีแต่เป็นกำลังใจให้เนาะ
กำลังใจให้น้องนิ่งแน่ทางใดก็ได้
เนาะ เอฟ ซี ก็อย่าพาว่าเราหลาย
ทางลาวทางใต้ต่างประเทศเบิ่งเอา
โดย แม่นถ่าย
ฟังให้จบ
ภาพการใดก็เบิ่งไปได้น้องนิ่งก็หลายเป็นไปซี่แหละคนบ่ปากบ่เว้าอยู่นำแม่ได้กินกินบ่ได้กินก็ยา
ฟังให้จบเด้อพี่น้องเอ้ย โดย บ่แม่นว่าสิฟังความแม่คือเพิ่นว่าได้เนาะ
มันบ่แม่นแม่กะ
ทั้งแม่นี่ก็คันลูกมักต้องหักกันก็ให้เอาอยู่เนาะ
ให้เอาบ่ได้ติไปอยู่ไสก็ไปประเทศอะไรแม่ก็ปล่อยไปไล่
อืม
ลูกมักหักกันนะแบบนี้มันเป็นบ่ซี่แม่ก็บ่อยากให้ลูกไปปานใด
โอ้แม่
มันสับสนสิได้มันบ่เข้ากัน
อืม
เฮาสิปล่อยลูกไป
เฮาบ่กล้าได้เนาะบัด
กล้าแม่กะ ก็เป็นไปแบบซี่แหละยามันว่าลูกเอ้ยที่ใดก็ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นพุ่นแล้วอะก็เว้านำว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้เฮาก็ได้
เฮาก็บ่ลืมบุญลืมคุณเนาะ
ลืมน้อง
เฮาก็บ่ลืม แต่ว่า สิมาอู้มาลมเป็นผู้บ่าวผู้สาวอีกนี่น้องก็
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้แล้ว
น้องทำใจ
ว่าต่างคนก็เสียความรู้สึกไปแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็บ่คือเก่า
โด
แล้วไผมาเห็นก็สงสารน้องลิงอยู่
แม่นอยู่
เป็นจังซี่แล้วน้องก็
หรือว่าปัจจุบันนี้ยังเหลือเพียงแต่เป็นอ้ายเป็นน้องกันซื่อๆเนาะ
เป็นอ้ายเป็นน้องกันซื้อหั่นแต่โทรโทร
แต่ว่าขาดการติดต่ออยู่ใด
แต่ขาดการติดต่อแล้วแม่นบ่
แม่น
อืม
มันเป็นหยังจะกาดกันต่อ
เพิ่นบ่ได้บล็อกได้หยังบ่นะบ่ได้เข้าเบิ่ง
บ่บ่ได้บล็อกหยัง
โอ
อื้ม
เฟซนี่ยังบ่ได้บล็อกเป็นเพื่อนกันคือเก่าเนาะ
โดย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคือเก่า
เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหละเนาะ
มาต่างแต่เพิ่นบ่โทรมาหาน้องนี่แหล้วจังว่า
แม่
สู้ๆเด้อ
แม่น
โดย
สู้
เฮาก็ผิดหวังกับคนนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
อืม
แม่จนว่าโอกาสน่ะโอ้ยผิดหวังตั้งโตใหม่เลยนางมันก็หัวอยู่ซื่อ
อืม
เว้าหยอกมันให้มันชื่นใจมันแหละมันเหงา
เรียกว่าให้กำลังใจลูกเนาะ
แม่น แม่ให้กำลังใจลูกเราเหงาแฮงบ่
มันเหงา มันนั่งเหงา มันไห้สองสามวันมันก็เหงาอยู่ได้
เออ
มีว่าเวียงมาเลาะถามบ้าน
ใจเอาหายเนาะ
คือเจ้าไห้นี่ไห้แบบใดน้องหนิงความรู้สึกของเจ้าไห้นำไห้แบบเครียดแบบว่าประมาณแบบเพิ่นมาแล้วก็บ่โทรมาบอกจังซี่บ่
คือมันตกใจนี่นะ
โดย
เออกับว่าคำเป็นพี่เป็นน้องนั่นแหละเนาะ
เพิ่นบ่ปากบ่เว้านำแน่หั้นแหละ
อืม
อื
คือเปลี่ยนไปว่าซั่นซะเนาะ
ม
หนึ่งมากับคนเคยล้มเคยหักกันแล้วเนาะ
แม่น
สุดท้ายมันหมู่มาบอกว่า
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้องเนาะ
เป็นน้องกัน
รับบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น
โดย
<laughs>
คือว่าแบบบ่ได้ตั้งโตเลยแม่นบ่
เลย
อืมก็บ่ได้หายได้เครียดกัน
แม่น อื
อือ ๆ
ม
มันน่ะเป็นแบบซี้แบบมันน่ะ
หรือว่ามีปัญหาน้อยๆหนึงเนาะ
แม่น
อืม
ว่าหักไกลกันค่ะเฮาบ่อดทนก็คือว่าแน่เนาะ
แม่น
บ่เอาใจเพิ่นใส่ใจโตก็คือว่าแหละ
อ้ายเพิ่นก็บ่อดว่ารู้สึกว่าน้องเป็นผู้น้อยหั้นนะ
อืม
อืม
ผู้น้อยแบบบ่คิด
เพิ่นสิคิดว่าน้องอยากไปดินใช้ก็ไปเพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นบ่เชื่อใจเด้
นั่นนี่แหละ แม่นไปก็แม่ก็รู้สึกอยู่คำไปลังลาวแม่บ่ได้ให้ไปแม่บ่ให้ไปจุดยาสะก่อนลูกเอ้ยว่ะ
แม่น อืม
บ่ต้องไปว่ะ
คนเฮาอยู่ในสังคมเนาะ
แม่นเป็น
ถ้าบ่มีการพัวพันกันก็สิบ่เป็นแน่เนาะ
แม่น
โดย
แม่น
แม่นนั่นแหละแม่ว่า
มันก็ต้องมีสังคมนะ
อืมโอเคซะเนาะทางเราก็ได้ยินจากปากน้องหนิงแล้วเนาะก็เรื่องราวก็คือน้องเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
เนาะ
เป็นแบบนี้น้องก็ปิดคลิปแล้วแหละ อย่าเปิดใจแล้วบัดนี้โดย
โอ้น้องปิดบ่บัดนี้
ปิดเลย
โดยอ่าบ่เป็นหยังให้กำลังใจเนาะน้องเนาะ
โดย
จั่งใดก็สู้สู้เนาะ
สู้ๆเด้อบ่ต้องคิดหลายเนาะ
โดย
<chuckles>
ทางแม่ก็คือกันเนาะบ่ต้องคิดหลาย
โดยบ่เป็นหยัง
โดยเพิ่นช่วยเรามาเราก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเนาะ
แม่นน้องก็บ่ได้
แม่นก็
เขาก็ยังคิดเห็นความดีเพิ่นอยู่เนาะ
ลืมเพิ่นดอก
แม่นความดีเพิ่นก็มีถ้าโทรมาโอ้มาลมเป็นพี่เป็นน้องน้องก็ยินดีคุยคือ
แม่น
โดย
เก่าเนาะ
อืม
คุยอยู่
คุยอยู่แต่ว่าเรื่องชู้แฟนนี่เพิ่นจะหย่าแล้วเพิ่นว่าเนาะ
อืม
โดย อย่าแล้ว
อืม
อย่า หรือว่าคิดเบิ่งก่อนหั้นแหละเนาะ
โดย
<chuckles>
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ
โดยโดยอะทางเราก็สิได้เมื่อเด้อแม่เด้อน้องหนิงเด้อ
โดย โดยเดินทาง
อาจ้าสบาย
โดย
ปลอดภัยเด้อ
ดีโดย
เด
อ่ะสบายด
สบาย้ดี
อบ่ทุกผู้ทุกคน
สีบายดี
โดยโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดีมีแฮง
จั่งใดก็เราก็ได้ฟังจากปากทางน้องเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ อ่าบ่ได้โทรหากันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็คนอ่าบ่มักปากบ่มักเว้าแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิดหวังครั้งนี้ก็อ่าบ่เป็นหยังเนาะ เริ่มต้นใหม่หาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเด้อเนาะ จั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ อ่ะจั่งใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี